สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย เฮงลุงเรื่อง น้องอันพารวย ก็พ่อเหวนะครับ พ่อเหวเลขสูตรคำนวณเพิ่นให้งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับงวดวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพื่อนเสมาได้ยังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
เด้อพี่น้อง ปลูกผัก ปลูกต้นหอม ปลูกแตงไทย แม่กิ๊ดเพิ่นก็ปลูกเพิ่นขยันเนาะ ปลูก ใบแมงลัก ผักนางตู คนไทยจะเอิ้นใบแมงลักนะคะ ขยันแท้บ่อยู่บ่เซาจักเที่ย บรรยากาศแถวบ้านนนทิยาจะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่หน้าแม่จิตหน้าพ่อเวนะคะ นี่เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ เพิ่นจะหยุดงานบ่ได้ทำงานนะคะ ก็จะมาตามแนวทางของพ่อเวนี่บ่เข้ารัฐบาลไทยก็มักจะเข้าเพื่อนบ้านทุกงวดนะคะ หลังจากเขาปล่อยลงแล้วบางที่ก็ไปเพื่อนบ้านไป ประเทศลาวหรือไป ฮานอยนะคะ แตงไทย แตงไทย บรรยากาศหน้าพอเวก็ดีดีพี่น้องนะคะ มีหนองน้ำนะคะ ปลูกผักปลูกแตงได้นะคะเพราะว่ามีน้ำนะคะแล้วก็เลี้ยงงัวนะคะ บรรยากาศดีดี หาปลาหากุ้งได้นะคะ อุ้ยร่มเย็นสบายโอ้ยแนวนี้ก็นอนกันแล้ว <laughs> โอ้ยไม่อยากไปใจเลย บรรยากาศแบบนี้มิตรนอนแล้ว อ๋อสิเฮ็ดคอกงัวแล้วงัวไว้หน้ามันบ่พอ เดี๋ยวนี้งัวเป็นราคาไป โอ้งัวลง โอ้มีปลานิ่นบ่พ่อน้องนี่ ปลานิ่นหลาย โอ้ยบรรยากาศเป็นตะนอนให้ <laughs> ไม่อยากไปถ่ายคลิปเลยฮ้อนแดดมาอยู่ห่มเย็นสบายพี่น้องเอ้ยร่มร่ม
ยังซื้อมันตั้งหลายวะ9119
มันชอบไปออกเพื่อนบ้านเลขพ่อนะมันชอบไปออก
มันเป็นแต่ซื้อดิ ผมก็ใส่บ่หน่อยเนาะ
เอาเจ้าโอ้ยนะ
ลาวไปออกฮานอย
คนโรงงานนี่ โอ้ยเลข โอ้909
เลขพ่อเวบ่เขารัฐบาลไทยโดนแล้วก็ไปออกแต่เพื่อนบ้าน ผู้เพิ่นมักเอาแนวทางพ่อเวไปซื้อฮานอยไปซื้อแล้วก็ตามพ่อเวให้หน่อยมัน <laughs> ตามอยู่ จักเดือนแล้วหลายงวดแล้ว เอาคือนางไก่เป็นแต่ย่านกล้องแต่บัดนี้ <laughs> มึงแห้งเจ้ายังมานำเพิ่นย่านบ่กล้าเขากล้องนั่งอยู่บักไก่ห่าง500 เมตร <laughs> ล่ม
พี่เขามานั่งใกล้ๆแล้วเสียงลมมันแห้งมันสิเสียงบ่เข้ากล้องนะ
เขาอยู่ดอก
นะเอานี่เซตไว้ในถุงเสียเลยนะบ่ต้องใส่เข้าไปในถุงเสียเลย ซ่อนเลย อย่าหามุมที่เห็นหน้ารอๆกัน
รอคือเข้าอะไร
กล้องบ่ดีเท่าหมู่นะ
นี่ลุงก็เห็นอยู่เด้ลุง ทั้งนี้ละนาเราบ่มืดเด้ นี่ละนี่ละ
เออ
ไม่คิดไปไสคือพ่อมา
อยู่บ้าน
บ้าน โอ้วันอาทิตย์นี่เปลี่ยนกากันบ่พ่อ
แม่น
วันธรรมดาไม่คิดมาเลี้ยงงัว วันอาทิตย์พ่อหยุดให้พ่อมาเลี้ยงแทน
เรื่องแท้
เขาก็ว่าพ่อบ่มีวันหยุดนี่
บ่
คือดีแท้ บ่ต้องหยุดต้องมัว
เออ
คือวัดหยุดนี่ขีดขาไปเลย
เออ มานอน
วันหยุด
ไม่มี
มานอนตรงหน้า
ไม่มีวันหยุดราษฎร
วันอาทิตย์ให้มาเลี้ยงงัววันธรรมดาให้ไปทำงานโอ้
แสดงความดีใจนะเด้อ
ไฟเย็นคุ้มเลยเนาะ
ธรรมดาเรียกไปในหัวใส่เงินเกย
เป็นเรื่องธรรมดาพ่อหาเขาเอื้อนหยัง
ครับ
ธรรมดาเป็นเราหลัก
ทำมาหาใจเนาะพ่อเนาะบ่ได้ทำมาหาเก็บ ก็ดีแล้วบ่ได้ไปยืมเงินไผเนาะพ่อเนาะ สิขายงัวก็ขายบ่ได้งัวถือมันบ่ค่ะ
เออพอถึง
โตบักใหญ่โตละบ่ถึงหมื่นก็มี
แม่น
ปานนั่นบอกครับ
เออโอ้ยบุกสองมือบุกตกหัวบนเนาะ
ว่า
เออหัวเสือกจังจะโอ้ย
มันก็เขียงเขาคือบนรถจัก
จ้า
เอาจังว่า
เทียนะนี่ถ้าเพิ่มขึ้นหนาเดี๋ยวคือเขียง
บัดเจียงบนรถเนาะ
นี่ถ้าเพิ่มขึ้นไง
ไม่จะเพิ่มขึ้น
จ้า
นี่เขาขายเมื่อปีตาไก่นี่ หัวเสือกตัวบักไง
โตเขาได้
20,000โอ้
<laughs> ถามเลี้ยงเลขเด้อบัดนี้
ได้ เรียกบริษัทนั่นแหละ
ได้เลี้ยงแล้วก็ได้เลี้ยง
เรื่องไว้ตัวก็หักกับแพงเพิ่นเนาะ
ตอนหนูมาสัมภาษณ์แต่พ่อที่แรกพ่อเวคนเลี้ยงวัวน่ะที่เลข92พ่อมีงัว2ตัว
เออ
ปัจจุบันหนูมาตามไปตามมางัวพ่อว่ามัน6ตัวแล้วบ่
ครับ
<laughs> เลี้ยงไว้บ่ได้ขายจ้ะ
จะขยายพันธุ์ไป โอ้ยลืมเอาสมุดมาน้ำซองน้ำเด้อ
เจ้าเพิ่นได้เลขบ่ได้เลขได้ไปพ่อเลข
แต่มาแล้ว
นะ
เป็นไทย FC ดี
ซิมใส่พอแห้งนะที่เดียว
แต่ FC ดีใจเนาะมายามใดบ่เคยว่าอย่าเฝ้ามาบ่ทันใด
แมงวันแมงมีบินไปบอกก็ตอนขับรถมาอยู่คุณนะ
น่ากินจ้า
ปานว่ามีอันเพิ่นหยังพายกระซิบหรือมีกุมารบอก
ขายกันสิ
ตัวไหนพ่อ
205
205เลขหน้าของรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาตอนนี้
ครับ
205มีสำเนียงบ่
มีสำเนียงครับ
บ่มีสองตัวบ่
มีเท่านี้
บ่ผมนี่
บ่มีสองตัวเดี๋ยวตัดให้
ตัด นนทิยาตัดก็จะได้20นะครับ25แล้วก็05นะครับ
เอา มันเน้น3ตัวบ่พ่อ
ครับคนหนึ่งสามตัวคือว่างหันแล้ว
เน้น 3ตัว เน้น3ตัว
เอาพี่น้อง แนวทางของพ่อเหวงวดวันที่1มิถุนายน2567 205ตัดให้20 25 05นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแต่ว่า พักหลังนี่แนวทางของพ่อเหวนี่จะเข้าเพื่อนบ้านนะคะเข้าตลอดนะคะเอาไปปล่อยลงก็เกินมือนึงนะคะเข้าเพื่อนบ้านคือเก่า FC ถึงให้มาตามตลอดบางท่านบางคนก็รู้นะเพิ่นว่าเลขพ่อเหวบ่เข้าคือตามดีแท้ มันไปเขาเพื่อนบ้านนะคะเขาก็ทำตามหน้าที่นะคะทุกคลิปเขาท้ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
แรงร้องโยนมึงเลยพี่น้องเด้อ
มื้อนี้วันหยังวะ
ทางบ้านมันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะอ๋อ
วันอาทิตย์มันก็ยังมีคือเก่านั่นล่ะ
อ๋อมีแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้า
ระวังการรถปุ๊บแล้ว
ไปทางเรียก
เสียไปซื้อวันจันทร์
ครับ
เขาเจ้าสิไปกินตำเล่าวนะส่วนมาก
เป็นวันจันทร์นี่เขาล็อกเลย แท็กซี่นนทิยา
ครับ ฮะ
แม่นวันอาทิตย์พวกเขาเจ้าก็ตามวันจันทร์
แม่นเขาเจ้าไปเที่ยวประเทศลาว
เขาเจ้าไปช่วง2 ทุ่มครึ่ง
แม่น
ส่วนมากที่ไปพุ่นนะ
ครับ
เขาเจ้าก็เลย
ผู้ใดไปเที่ยวประเทศลาวโชคดีกับแบ่งค่ากับเขามาให้พ่อเวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นหากินตามภาษาชีวิตชาวบ้านนะคะเลี้ยงวัวปลูกผักขายนะคะ เข้ามาตามเจ็ดทางเป็นโศกแล้วนะคะผู้มาตามนี่ก็จินอยากอายมาตามเพราะว่าบ่ได้มีค่ากับเขาวให้พ่อเวสักเที่ยนะคะ
ทำมาหากินกันบ้านเขาก็ว่าตามภาษานะครับ
ใช่ตามภาษาวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ
พื้นบ้าน
พ่อเวก็เป็นคนบ้านๆนะคะเอาคือเป็นตะนอนแต่บัดนี้
ใช่
เอาไว้
อากาศดีตายอย่างนี้แหละนะ
ว่าอยากไปถ่ายคลิปเลยนี่แม่มันปูซาไทย
แล้ว ว่า ไปพูดแล้วว่าจะขึ้นมานอนเองได้ว่า
ว่ามาถมพอดีผมว่า
มาทบพอดี
มาถม
รู้เองว่าถ้ากันเลี้ยวรถมาจากมันอยู่บ่อยู่สิบ่เฝ้าบ่ท้อแนมไปบ่เห็นหอดคนบ่เห็นหอดหัว
เขาก็
ว่าเขาคงเนาะบังพอดีพอดีเดี๋ยวมาคือแปดเนี่ยพอดี
บรรยากาศดีนะ ถ้าฮ้อนก็ลงอาบน้ำแม่นบ่พ่อ
เขาเจ้าคงปลาว่าหันเขาเจ้าไหลขึ้นมาชุมน้อย
ได้แม่นบ่ค่ะ
เออได้ปลาเน้น
ได้ปลานิลมีกุ้งบ่เดี๋ยวนี้ใส่กุ้งบ่
ใส่กุ้งก็บ่ถือเมื่ออันว่าง่าย
กุ้งนี่ต้องใส่หน้าหนาวแม่นบ่ค่ะ
คันอันแหนโป่งหลายนี่กุ้งหลายดิ
เออเอาบ่มีแหนแหนเด้อ
บ่เห็นพ่อว่าจักหน่อยสิเฮ็ดคอกงัวอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ จะบ่ได้เอางัวกลับบ้าน จะนอนเฝ้านี่ ดีแล้วเนาะ
สมที่ขึ้นดี
นอนอยู่นี่เพื่อปู่มาบอกเลขเนาะ
ครับ ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อเหวนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเหวเลขสูตรคำนวณ งวดนี้ก็ให้มาแล้ว งวดวันที่ 1 มิถุนายน 67 นะครับ เพิ่นก็ให้มาสามตัวหางเดียวนะครับ 205 นะครับ ตัดเป็นสองตัวก็เป็น 20 25 05 นะครับ ไปกลับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้เดี๋ยวขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ